สวัสดีคนที่เป็นนักสืบและไม่สืบทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้ย
วันนี้เราอยู่ในเกม Prop Hunt นะครับผม
เกมแนว
มันจะเป็นเกมแนว เกม
Prop Hunt Survival
ใช่ Prop Hunt บวกแนว Survival เหมือน Dead by Daylight คล้ายๆ Dead by นะครับ
แล้วก็ Prop Hunt แบบ Gmod
ใช่ ไป ลองเริ่มเริ่มเลยวันนี้เรามาเจอ killer เขาชื่อ killer อะไรวะ อ๋อวันนี้เป็น killer เหรอ
ไม่ ไม่ใช่
คุณที่เป็น killer
จริงเหรอ
ยัดที่เอาเรื่อง
จริง จริง โอเค
เล่นยัง
มัน
เฮ้ย
ทำยังไงกูอยากรู้
คือ
อะไร
เหมือนกันเลย
มันแรกๆเลยครับเขาบอกว่าเซอร์สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของได้นะครับ
กดยังไงอ่ะ
อะไร
กด
F1 เหรอ
เฮ้ย
เมาส์ซ้าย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 
ฉันเจอ ฉันเจออันเหลือง
มาซ้ายโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าเดี๋ยวเริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลยแล้วเป็นการซ่อนแอบ
เอาเฮียไม่รู้
killer นะครับผมจะไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ใช้ไม้เหมือน
อันนี้กูไม่ อันนี้กู
Dead by นะครับผม
อันนี้กูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้
กดยังไงอ่ะ
ไอ้ ไอ้เฮียกูโดนเย็ดแม่
วูดี้วูดี้วูดี้
ที่หนักจังไงเด็ก
เนียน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 
เด็กเฮียนี่เอ้ยเอ้ย
มันคลิกได้แต่ไม่รู้กดยังไง
ไอ้เฮียมันทำอะไรกู
เฮ้ยทำอะไรฮะเขาทำอะไรฮะ
ไอ้เฮียมัน
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เก้าอี้ว่ะ มันจับกูนั่งเก้าอี้
ซ่อนยังไงอ๋อเจอละเจอละ
วูดี้
มึงต้องมีคนมาช่วยกูไอ้เฮีย
เฮ้ยวูดี้แปลงเป็นคน เฮ้ยไอ้วูดี้แปลงเป็นคน
เออ
ไอ้ killer แม่งแปลงเป็น
มึงต้องมาช่วยกู
เฮ้ย
คนได้
แสดงว่ามึงอยู่ใกล้ๆดิ
มึงต้องมาช่วยกู
เฮ้ยเฮ้ยผิดเป้าผิดเป้าผิดเป้า
มึงอยู่ไหนวะ
มึงมาช่วยกู เอ้ยมีคนมาช่วยกูอยาก
เอามาช่วยมันต้องช่วยด้วยเหรออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันต้อง
เอาวะ
ไม่เนียนไม่เนียน
มันซ่อนได้กี่นาทีเนี่ย
น่าสนุกน่าสนุก
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นไงวะ
ไปปั่นไฟทุกคน
ไอ้เหี้ยต้องปั่นไฟด้วยเหรอ
เราต้องปั่นไฟนะเราต้องปั่นไฟนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหมือน Dead by Daylight เลย
ไอ้เหี้ย
มันออกยังไงอ่ะ
ประเด็นคือปั่นไฟยังไง
F ปั่นไฟมันจะมีที่ปั่นไฟ ไอ้ killer ปิดหูไปดิโถ
มันออกจาก
ไอ้เหี้ย
มันออกมันออกจากของยังไงอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
มันมี skill check ด้วย
กดที่ขวากดที่ขวากดที่ขวา
กดไม่ออก
มันมี skill check ด้วยนะ
ออกแล้วละ
เหมือน Dead by Daylight เลย
ไอ้เหี้ยประเด็นคือมันอยู่ไหนประเด็นน่ะ
ออกจากหน้าขี้ขวานะขี้ขวาได้แต่ซ่อมเฮ้ย
เออ เพิ่งพูดไปอยู่
ไอ้เหี้ย ไอ้คนนี้ดีกว่าเหี้ยคนนี้ก็แปลงร่างได้เหรอ
แปลงร่างได้
เอาแตก เอาดิ้นมีดิ้นด้วยมีดิ้นด้วยนะ
มีเหมือน
เนี่ย
มี
สเปคบาร์พลาด
กูบอก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
คือ เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ผมก็
ไอ้เหี้ย
มาเล่นแบบใหม่ๆสดร้อนๆ
มันเข้า มันเข้าไม่ได้อ่ะ
ตอนแรกในชีวิตเลย
มันเข้ายังไง
แป๊บนึงวุฒเอ้ยรอกู
นี่
รอกูเดี๋ยวกูจะไปช่วย
ซ่อมคนซ่อม
เฮ้ยมีคนไปช่วยมึงแล้ว
เพื่อนซ่อมเพื่อนไม่ช่วย
เล่นยากอยู่นะ
โอ้
ไอ้สัตว์เออเย็ดแม่มึงรู้กูได้ไงวะเย็ดแม่ อ๋อมันแปลงร่างได้เหมือนกันหมดเลยเหรอฆาตกรก็แปลงร่างได้นี่หว่าไอ้สัตว์
เออ
มันต้องกด F ค้างปะ
ใช่
ไอ้เฮียโกงจัดเลยฆาตกร
killer มา killer มาแปลงร่างแปลงร่าง
ไอ้เฮียฆาตกรโกงจัดเลยนะถ้างั้นน่ะ ฆาตกรไม่ควรแปลงร่างเป็นไอ้นี่ได้ดิถ้างั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เฮียอย่างนี้โกงมาก
วันนี้ไม่แปลงร่างยับยับเลยเนี่ย
ไอ้เฮียโกงจัดเลยโกงจัดเลย
เฮ้ยไม่ไปช่วยป๋าหมอ
น่ะไอ้วุฒ ก็รู้มึงก็เห็นอยู่ว่าเขามาช่วยอยู่แย่ว่ะ
กดอะไรช่วยอ่ะเอา
ไอ้ที่นี่
F
ไม่
นี
หนี่ได้ไหม
หนีได้
ฉันกดออกไม่ได้อ่ะ ทำไงดีกดคลิกอะไรอ่ะ
อะไรกูคิดอะไรออก
เออกดคลิกออกแล้วล่ะ
ไอ้เฮียวูดดี้มึงคิดว่ามึงเนียนเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต่อยหน้าให้ไอ้เฮีย
ปัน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 
มึงคิดว่ามึงเนียนนักเหรอไอ้สัตว์กูต่อยหน้าให้
เฮ้ยวุฒิปะเนี่ย
วูดดี้
จีนไอ้เหี้ย
ก็วูดดี้ดิ
จีน <laughs> จะจีน
เนี่ย ไอ้ข้อเสียอะมึงต้องไอ้นี่เว้ยอย่าเลือกตัวละครเหมือนกัน อันเนี้ย
อ่า
จุดแก้เลย
อ่า
อันนี้จุดแก้เลยอย่าเลือกตัวละครเหมือนกันถ้าเลือกตัวละครเหมือนกันแล้วมันจะมีปัญหาอย่างเช่นเนี่ย
อ๋อ
อ่ะสมมติ ไอ้แง็กกับกูแง็กกับเนี่ยพิงค์เนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้แล้วกูจะแยกออกได้ยังไงว่ามันไม่ใช่วูดดี้อ่ะ
แตกแล้วเหรอ
คำถามคืออย่างเงี้ย
ไอ้นี่กูแตกแล้วเหรอ
ยัง ไม่ไปยัง
อ๋อยัง
50วิอยู่
เย็ดแค่ ไปซ่อมเร็วซ่อมเร็ว
วูดดี้มึงนะไอเด็กเหี้ยนะมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ มันประเด็นคือมันอยู่ไหน
อ๋อ ปั่นไฟแล้วไอ้ความเร็วไวขึ้นเหมือน Dead by เลยนะ
ประเด็นคือเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนกูยังไม่เห็นเลย
เป็นออร่าเหลือง
เป็นสีเหลืองๆอ่ะ
ไม่เห็นเห็นเห็นแต่หีบอ่ะกูเห็นแต่หีบกูเห็นแต่หีบอ่ะ
ๆเนี่ย นี่
มันออก
กูตายใช่ปะ ลงเก้าอี้ปกติลงเก้าอี้3 ครั้งจะตายตายละ
เอ้าทำไมกูแปลงร่างไม่ได้แล้วอ่ะคือหมายความว่าไงอะ
ฉันยังหาเครื่องปั่นไฟอยู่
เนี่ยไอ้วุฒิไอ้วุฒิไอ้วุฒิ
เด็กเหี้ยนะวูดดี้นะมึงคิดว่ามึงเนียนนักเหรอไอ้สัตว์มึงคิดว่า
หาย
<laughs>
มึงเนียนนักเหรอไอ้เหี้ย
ชิบหายชิบหาย
ตาย
อ่ะไอ้เหี้ยหลงเฉยงู
แล้ว มันจู้ยังไงอ่ะ
มันต้องจุกในไอ้นี่ป่ะต้องจุกในทุ่งข้าวอ่ะคือต้องแปลเป็นสิ่งของเล็กๆแล้ววิ่งสวนกันอ่ะ
อ๋อ
อย่างที่เมื่อกี้เพิ่งทำไป
แล้ว คือเพื่อนซ่อมอยู่ไปซ่อมกับเพื่อนได้นะ
ประเด็นคือมันอยู่ไหน
มันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉัน
เอ้ยบินได้เอ้ยบินได้กดบินยังไงอ่ะ
อ๋อกดอ๋อต้องกดอ๋อกด spacebar ได้เหรอ
จะเป็นบ้าได้
โอ้ยบินได้เว้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้กูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้
ฉันจุกได้วะ
โอ้ amazing
ไอ้เหี้ย Amazing อยู่ Amazing
ใครอะโอ้ my god อะ เพื่อนเหรอ เฮ้ยพี่แฟนเป็นตะเกียง
กูเนี่ยไอ้เหี้ยกูปากไอ้สัตว์
เฮ้ยมันก็ซ่อมดีเหลืออีก2 นาทีเนี่ย
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาเป็น beta test อยู่
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูจะแปลงเป็นสิ่งของที่มันจะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร โอ้
เฮ้ย
คืออะไร
ฝันแตกไง
คืออะไร อ๋อ
อุ้ยเหี้ย
เข้าใจแล้ว
มันมี skill check อยู่
แล้วมันแจ้งเตือน แล้วมันแจ้งเตือนฆาตกรไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เจ๊งดิ
มันไม่ skill check มันกด
ไอ้สัตว์
เพื่อนจะเสร็จแล้วนะเครื่องหนึ่งอ่ะ
ยาก
เออถ้า
skill check กดยากมาก มันมาไวมาก
ใช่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 
เสร็จละเครื่องหนึ่งโอ้โหอีกตั้งสี่เครื่อง What the fuck อ๋อเสร็จ
เอ้ยเหลือเวลาตั้ง4 นาที
เสร็จ เสร็จเครื่องหนึ่งคือเพิ่มเวลานะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเพิ่มเวลาให้อยู่ แต่ประเด็นคือกูต้องระแวง ประเด็นคือกูต้องระแวงไอ้นี่ฆาตกร
เอ้าปั่นเตก
เพราะว่า เพราะว่าฆาตกรมันไอ้เนี่ย
ไม่มีใครช่วยฉัน
ฆาตกรมันเหี้ยแม่งมันซ่อมแล้วมันเปลี่ยนร่างได้เหมือนกันนะ
เอ้า
ไม่ไหวละกูไม่ไหวละ
skill check แตก
มันต้อง กด F ไม่
มันกดยากมันต้องกด
ปุ่มนี้ F
F ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ
spacebar พ่อมึง
ใช่
เหี้ย
มันต้องกด F แล้วมันกด
จริงกดปุ่ม
โอ้ยหยาบคายเกิน
spacebar
กดปุ่ม
หยาบคายเกินรับไม่ได้ครับผม
กดปุ่ม X F แล้วกดปุ่ม spacebar พ่อมึงใครเป็นคนคิด
เออ
กูถามจริง
killer อยู่ไหนอะไม่เห็น killer แล้วเนี่ย
killer อยู่กับกูแล้วมันไม่เห็นกู มันอยู่ตรงที่กูปั่นแตงนั่นแหละ
อ่า
มันเดินออกไปแล้วมันเดินไปหาบ้านใหญ่ กูตามมันอยู่
ดีว่ะลืมบอกนะ
เอาว่ะเปิด meta นักแข่งเกมนี้
แม่พ่อมึงไอ้เหี้ย
โอ้เตกปันเตก
กูรู้ว่ามึงเป็นไอ้เหี้ยมึงอย่ามาเนียนไอ้เหี้ยวูดดี้กูรู้มึงเป็นอะไรกูตามมึงอยู่เพราะมึงไม่เห็นกูตามมึงอยู่ ติดเปรต แล้วใช้ item ยังไง
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันใช้ item ไม่ได้หรือเปล่าหรือมันต้องเปลี่ยนภาษาก่อนวะ
อ๋อมันแจ้งเตือนอยู่มันแจ้งเตือนอยู่ว่าจะไปนี่จะมา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นเสียงหัวใจเหรอ
เฮ้ย หมายความว่าไง
มันแจ้งเตือนยังไง
มันจะเป็นรูปนาฬิกา
กูเปลี่ยนจากตัว F เป็น
อยู่ตรงไหนอะรูปในการอยู่ตรงไหนอะ
มัน อุ้ยพี่บุดิเหี้ย
กูเปลี่ยนจากตัว F เป็นคลิกซ้ายได้ไหมหรือยังไง มันแก้ได้ไหม
ไม่คือกด F
ลอง setting ดิ
ใช่ไหมมันจะเป็นรูปนาฬิกาเราก็ต้องแบบ
มันมีไหมอะ
spacebar
ใช่ไงประเด็นคือมันต้องใช้2 นิ้วไงแล้วกูแยกประสาทไม่ได้
นี่ไงเปลี่ยน F
เนี่ย
นี่ไง control ได้เปลี่ยน control เป็นนี่ไงคลิกซ้ายไปดิไอ้เหี้ย
เออ นี่เหรอ interact นี่เหรอ
เออ
โอ้โห
นี่ไงได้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 เป็นคลิก
เขาพูด
แบบคลิกซ้ายดิ
ซ้ายได้ ไอ้ควยวูดดี้มึงไปไกลๆกูเลย
ลุงไม่ได้เหรอวะ
คุณปกดวิ่งได้ไหม
แล้วปั่นได้ใช่ป่ะเวลากดคลิกซ้ายอ่ะ
ได้ได้ได้ปั่นได้ปั่นได้
ไม่ใช่คลิกซ้ายเป็นอ๋อคุณคลิกซ้ายแปลงร่างไง
ไม่ทับกันได้กูลองแล้วเมื่อกี้
ลองแล้วเหรอ
กูตาย กูลองแล้วเมื่อกี้ทับได้ทับได้ แต่ว่าเวลากดอะแต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่เปลี่ยน UI นะคือมันจะขึ้นว่ากด F interact อยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันใช้ได้เหมือนกันกด
อ๋อ
ESC setting control ได้เลยแล้วก็ไปกดเปลี่ยนตรงนี้เป็นกดปุ่มได้เลยแค่นี้จบ
โอเค เริ่มมาจากวิ่งดิ ดันเห็น
อุ้ยเหี้ย
เพื่อนอะไปวิ่งวิ่งให้เห็น
เออ
ประเด็นคือของกูน่ะยังไม่ชินไอ้ห่ายังไม่ชินกับปุ่ม
ฉันแปลง
F นี่แหละ
ตายครับเหลือคนเดียวครับ แล้วมีจะมีหลุมรอดเหมือนเดดบายไหมครับ
ดู
เหลือคนเดียวเขาต้องทำยังไงอ่ะถึงจะรอด
ซ่อมจนจบก็คือเฮียเลยนะ หรือว่ารอเวลาจนหมดก็โอเคเหรอ
มาเรามาลุ้นกันนะครับผมเขาจะทำไงต่อ
มันเป็นขวดไม่ปลอดภัยวะ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับเราเล่นครั้งแรกนะครับผมก็อาจจะแบบกื้อๆกังๆเงยๆงักๆหน่อยนะครับ
อย่างแรกเลย ทุกคนอ่ะเปลี่ยนจาก Interact F เป็นกดคลิกซ้ายให้เหมือน Dead by ก่อนง่ายกว่า
<laughs> เออจริงเพราะว่า
ตอนนี้เปลี่ยนก่อน
มีเดนไปไม่ถูกใจ
นี่ใช่ไหม
ไม่ทันละ
มันยังไม่รู้ว่าใช้
ไปแก้ในเกมก็ได้
item ยังไงนะ
ยังไม่รู้เหมือนกันก
เพื่อนไม่ใช้ item โชว์เลย
ดหนึ่งแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ฟาร์มอาจจะมีด่านเดียวอยู่นะตอนนี้
มีสองด่านแต่ยังไม่เปิด
เฮ้ยใครไอ้วันนี้เป็นอีกแล้ว
วูดดี้มึงควยว่ะเย็ดแม่แค่นั้นน่ะ
โอ้ ออกว่ะออกออกออกนี่ออกนี่
ออกไหมออกไหมออกไหมเย็ดแม่ออกไหมออกไหม
นิสัยชั่วร้ายจริงๆนะ
ก็คือ
ว่ะ
สูงไงไม่ได้ไม่ได้
มันดึงมาจากสันดานอ่ะ มันดึงมาจากสันดานอ่ะ
ลองเล่น Banshee ดิ Banshee ความสามารถอะไรเปลี่ยนเหมือนความสามารถแบบแตกต่างจาก
เดี๋ยวนั้นอุ้ยอุ้ย
killer อื่นยังไงอ่ะ
ตัวนี้ด้วย เหี้ยตัวเหี้ยนี่
อันนี้แกรนนี่
ใช่ไหม
น่าเกลียดชิบหายเลย
อ่า
ชื่อ
ก็ลอง
ลองดู
แกรนนี่
เล่นเป็นนี่ดู เอ้ยมีปุ่ม
อย่าแต่งตัวเหมือนกัน
how to play ด้วยว่ะ
โอ้ยอย่าแต่งตัว
เนี่ยเอา
เอาไปเกิดเลยนะ
ไอ้เหี้ยแต่งตัวเหมือนกันใครเป็นคนเลือกไอ้ตัวผู้ชายไอ้
F1 how to play เหรอ
December มึงเปลี่ยนดิ มึงอะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นตัวอื่นที่ไม่ซ้ำกันสิ
เออ อ๋อ
เอ้า what the hell
เออจบ ไอ้ห่า
กด space bar jump กดอะไรอะ stun killer อะไรอ่ะ
ทีนี้จะได้รู้สักทีไอ้ห่า
เอ้ยมัน stun killer ได้ด้วยเหรอ
ก็แฟดแฟดแฟดอะน่าจะแฟดอะ ไปละ
F1 อะไรอ่ะ
ของ พยาบาลกูที่กูใช้นี่คืออะไรอ่ะ
เออนั่นเด็มันต้องมันมีไอ้ใช้เงินเหรียญในการปลดไอ้นู่นนี่นั่นด้วย
ทำไมซ่อมไม่ได้
แล้วไอ้กูไม่เข้าใจว่าเหรียญไอ้พวกนั้นมี
นะกู
เก็บแล้ว
บอกกูคลิกซ้ายมันบอกให้กด F อยู่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ยังงงเลย
กูเจอที่ดีว่ะกูเจอของดีกูเจอของดีตรงนี้ตรงนี้
killer ปิดหูไปครับ
ไอ้เหี้ย
นะ
เตะเตะไปอยู่ห้องอื่นเลยเหี้ยแม่
มันมาให้กูด้วย
ไม่รู้
เอาเหรอ
กูอยู่ห้อง
ฉัน เอามาจริงพี่
ฉันก็บ้าแล้ว อยู่กู
เอ้ามันไม่มีเสียงหัวใจเหรอวะ
ไอ้เหี้ยไล่ใครอยู่วะ
ไล่กูไล่กู
มึงแปลงเป็นอะไรที่มันเล็กๆอยู่วะไอ้ห่า
จุกครับจุกจุกคิง King of the world
ลุกเลยกระโดดกดไอ้นี่ด้วยกด spacebar กดไป
ต้องกด spacebar ด้วยมันจะบิน
จะบินไปไกล เลย
King of the world ครับจุก King of the world
เฮ้ย
meta นักจุกคนใหม่มาแล้ว
อะไรวะ
วันนี้ไม่เห็นกูแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เอาละครับผม meta นักจุกคนใหม่มาแล้วนะ
เฮ้ย จันถังตัน
แต่กูจะตายว่ะ เฮ้ยกูเพราะความสามารถกูฮิวตัวเองได้
เฮ้ย
ใช้ยังไงใช้ความสามารถนี้ยังไงประเด็น
กดเลขหนึ่งนี่ไงกดเลขหนึ่ง
เออ
กูไม่ติดอะที่เรารู้อะอ๋อมันเพราะมันเต็มอยู่
ไอ้กูมีบาร์บีคิว มีบาร์บีคิวว่ะ
บาร์บีคิวเลยเหรอ
บาร์บีคิว
โคตรโกง
กด
ฉันแปลงเป็นถังแล้วฉันติดประตูอ่ะ
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามอะที่ว่า item อยู่ขวาล่างอะนะ มาครับผม เกมใหม่ถูกใจ ถูกใจไอ้เมน
โอ้ยมันปลา
Dead by Daylight
มีดไอ้เหี้ย
มีใครช่วยไหมเนี่ยแม่งเฝ้าอย่างนี้แล้วกูจะไปช่วยยังไงมันเฝ้า
ไม่มี
<laughs> เออ killer
อ่ะมันจะช่วยยังไง
ไปเฝ้าวะ
cap เกิน killer cap เกิน
ไอ้สัตว์ครับ
ไม่ได้แคมป์แคมป์อะไร
ไม่มันมาอ๋อมันมีแจ้งเตือนอยู่เสียงตึงใช่ปะ
ไม่ ไม่แคมป์พ่อมึงดิไอ้เหี้ย
ไม่ก็พี่แกเจอเพื่อนอีกคนไง
กูประเด็นคือกูจะ
ไม่มีคนช่วยจริงๆนะเนี่ย
ดี
ช่วยยังไง
ไม่นะ
ประเด็นคือกูจะช่วยยังไง
ไอ้การ
เสียงใครว่ามีบอกว่า
มีตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอวิถี Dead by Daylight นะกูใช้กูเปลี่ยนแล้วนะ
เอ้าเหลือกูเหรอ
ไม่มีคนมาช่วยจริงๆนะ
เหลือมึงกับกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
มึงก็ <laughs> มันดี
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ยังมันไอ้นี่ได้ยังไงวะ
โอ้โห
มา
มันแทงได้ยังไงว่ากูกระโดดไปแล้วอ่ะ
ไม่นะไหนคนไหนแบมบ้า
ฉันอยู่ในอันซุ้มเนี่ยอยู่ในเต็นท์เนี่ย
กูกระโดดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
เร็วๆมันมาแล้ว
เฮ้ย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 มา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 รีบปลด
บีคิว
รีบปลดรีบไป
เร็วๆรีบช่วย กดช่วยยังไงอ่ะ
กดคลิกซ้ายไงถ้าเราเปลี่ยนเป็นคลิกซ้ายแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นคลิกซ้ายได้
รีบ แปลงร่างเลยแปลงร่างเลย
โอ้ดู King of the World
เฮ้ยทำไมของมึงไอ้นี่
มันทำไมมันปาได้ดูดิ
ใช่ใช่ใช่
มันปาได้ก่อน
กูไปเป้า
นั่นแหละกูสงสัยอยู่เนี่ยว่าไอ้เหี้ยทำกูกระโดดมาตั้งไกลแล้วทำไมมัน คือมึงมี เฮ้ยมาช่วยกูก่อนดิเวน
ปา
มาช่วยกูก่อน
ไปช่วยดิไปช่วยดิ
โหล
ไปช่วยดิพี่พิง
ไอ้ บักเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ก็อยู่ข้างๆไอ้บ้าไม่เห็นออ
อยู่ในบ้านไงไม่เหรอล่าเหรอ
ฉันไม่เห็นไม่เห็นออร่า
ร่าเหรอ งั้นเลยแปลงร่างแล้วซ่อนไปเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นออร่าแล้วเมื่อกี้ไม่เห็น
เอ้า ไม่ได้คนเข้าขวาขวาพิงอาจจะตายแล้ว
ขาเนี่ยจะตายเออช่างแม่งเถอะ
แป๊บ
เอ้าไปไหน
อยู่ไหนอ่ะมันไม่เห็นจริงๆ
ตรงไปเลยตรงไป
ตรงไป
ตรงไปตรงไป
อันนั้นคือเขา นะอีกคนอาจจะตายแล้วด้านหลังนะ
ตรงไป
ฉันไม่เห็น
ตรงไป
นั่นคือเขาเนี่ยตรงหน้านะ เอ้า
เพื่อนเอ้า
ไม่เห็นว่าล่าจริงเหรอ
ฉันเห็นแต่คนนี้เออ
ตาย ก็คนข้างๆก็นั่งอยู่นั่นแหละ
ก็ช่วยดิคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ฉันกดช่วยไม่ได้แป๊บนึง
น่าจะเน็ตแล้วแหละอันเนี้ย
มันไม่เห็นมันไม่เห็นคนจริงๆ
ตายมีคนตาย
เรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่จะช่วยกูอีก40 วิ
เห็นแต่ออร่าเห็นแต่ออร่าพี่แงกอะ
แล้ว
ไอ้เฮียกูบอกเลยนะพวกมึงจะเข้ามาต้องรีบตอนเนี้ย
โอ๊ย
กูถ่ายอะไรอ่ะ
เร็ว เร็วเร็วเร็วตรงมาตรงมาตรงมามาช่วยกูมาช่วยกู
ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
ตรงมาเออ
เออความสามารถของเลือดตัวนี้หรือเปล่า
แม่งโกงเกินนะถ้างั้นอ่ะขว้างได้บาร์บีคิวแถมไอ้นี่ด้วยเหรอถามจริง
บินบาร์บีคิว
วูดี้ ดี้ ไม่นะ
ถามจริง ถามจริง
ไป
มาดิ เอากูปะล่ะ
แล้วมันฮิวในไอ้นี่ได้ป่ะกูถามจริงมันฮิวในร่างป๊อปฮาร์ดได้ป่ะ
มันหาย
มันฮิวในร่างป๊อปอันได้ปะ
ไม่ได้เราต้องฮิวในร่าง killer เอ้ยร่างไอ้คนเท่านั้นไวเวอร์เท่านั้น
จะเล่นตัวพี่แงนะครับจะได้เห็นตัวเอง
มันฮิวได้แค่ครั้งเดียวอ่ะพี่
อ๋อ
ว่าฮิวได้จนเต็มอ่ะครั้งเดียว
ตัวนี้มันวิ่งเร็วไม่ได้
อ๋อ
ตัวนี้มันวิ่งเร็วไม่ได้
ไอ้เหี้ย roleplay เป็น killer แล้วไอ้ดี
เออเหมือนคิดเรื่องเลย
กูถึงพูดไงอ๋อแล้วมันอ๋อไอ้นี่ว่ะแง็กมันฮิวแล้วทีเดียวแล้วอ๋อแล้วมันไปได้เรื่อยๆจนถึงแบบเลยร้อยร้อยได้เลย
อุ้ยตกใจ โอ้โหดีเลย
กดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งกดเลขหนึ่ง
ต้องกดเลขหนึ่งนะ
อืม
เฮ้ย
ก็ยังไม่มีเอาก็ยังไม่มีเอายังไงสิ
เก้าอี้ หายแล้ว
ยังไงสิ
ชิบหายแล้ว ทันปะวะ
ยังไงสิ นี่
หาเพื่อน
โอ้โหไม่หลุดโอ้โหหลุดยากมาก หลุดอย่างยากเลย
โอ้ ไอสัตว์เอ้ยแล้วกูจะไปหามึงยังไง กูโคตรไกลมึงเลยไอ้เหี้ย จะขยับทีนึงก็เสียวเลยเย็ดแม่
ไอ้นี่คืออะไรอะละ อะเชงเชนน่ะคืออะไรอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ปั๊ม
เกณฑ์ก็คือโอกาสสุดท้าย
นี่ไงนี่ของ item ข้างหลังมึงอะปั๊ม
ไอเทมเออ
มึงสามารถแกะแล้ว
เปิดไม่ได้มีมันต้องเสียตังค์1,000
เอาเหรอ
โอ้
เออกูไปดูแล้ว
อ๋อคือตังค์นี่ไงบนมุมบนขวาไงมี 550
ก็ใช่ไงมันต้องไปเก็บมันต้องไปเก็บไง
พี่ก็มี1,100เลย
มี 550เอาเหรอ
มี800
เฮ้ย
เฮ้ย
killer ไม่สามารถเปิดอะไรก็ได้นะเว้ย
นะ
killer มันแล้วแต่ตัวเว้ย
นะ มึงจะเลิก roleplay เป็น killer ดิ
killer แล้วแต่ตัว
แม่หัวควยอ่ะ
roleplay เป็น killer เฉย
จริง roleplay killer จริง
เฮ้ยมันเข้ามาหากู
เออ
จุก king of the world จุก king of the world
มัน ปามีดได้ปามีดได้
จุก king of the world จุก king of the world เอายังไงสิอาการเป็นไง
แปลงเป็นกระต่ายแล้วดูคนยากมากเลยอะ
อาการเป็นไงสิ อาการมันเป็นไง
คือเราเว้ย เฮ้ย
อาการมันเป็นไงมาดิ
เรียบร้อยกูได้กูเจอของดีแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงจุกอยู่ปะเนี่ย
มันโดนมา
มึง
โดน
ว่ะแม่นว่ะแม่นว่ะ
จุกอยู่ปะเนี่ย
อาการเป็นไงมาดิ อาการเป็นไง
จุกอยู่จุกอยู่
งงว่ะ
เอาละอาการเป็นไงอาการเป็นไง
เออ
เจอ
โดนด้วยเหรอ
นาน
ไม่น่าเล่นเลย
มันไม่แจ้งมันไม่แจ้งเตือนนะเนี่ยว่ามันจุกว่ามันตายตรงไหนอันนี้แย่
แบบนั้นเหี้ยอะไรไม่เรื่อง
โอ้โหกูตาย เลือไม่โกงเกิน
ก็บอกแล้ว killer มันโกงเกินในพวกแพทแรก
อย่างโกงเลย
อยากเล่นเป็น killer เลย เสียงฆาตกรหรือเสียงพี่
ไอ้ นี่มึง roleplay เป็น killer มี
ก็หา
สกิลวะมีสกิลวะ
ไปไหนวะ
อ่ะก็หาไปดิไอ้เวนก็หาไปดิ
มันสกิลอะไรสกิลแล้วเลือดลดเหรอ ไม่สกิลทุกอย่างเลย
ก็หาไปดิ ก็หาไปดิ
หาไม่เจอหรอก
ถ้ามึงคิด ถ้ามึงคิดว่าแน่มึงก็หาไปดิ
เวลาจะหมดแล้วอ่ะ
ไอ้จะหายไปไว้เฮ้ย
นั่นไง
อ้าวทำไมมีดโดนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน มีดมันแบบมันติดตามเลยอ่ะ กูมีคำถามว่าถ้าเกิดอยู่เฉยๆกูจะแพ้ใช่ไหม
ใช่มันมีเวลาข้างบน
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม PropNight นะครับ ซึ่งเกม PropNight จะวางขายจริงๆในวันที่1ธันวาคมนะครับถ้าหากชอบก็กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
My weakness comes and goes.